วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานแถลงข่าวการจัดทำ Mask for Blood Hero ในโครงการ Plus One เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต มอบเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้บริจาคโลหิต ในระหว่างวันที่ สิบ สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับหน้ากาก Blood Hero จะต้องลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ณ จุดบริจาคโลหิตเท่านั้น จำกัดจำนวน สี่แสน ชิ้น หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์ เพื่อรณรงค์เชิญชวนผู้บริจาคโลหิต ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วย ด้วยการเพิ่มจำนวนครั้งของการบริจาคโลหิต โดยเฉพาะผู้บริจาคโลหิตปีละ หนึ่ง ครั้ง ให้บริจาคเพิ่มอีก หนึ่ง ครั้ง โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชศิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ดอกเตอร์ลักขณา ลีลายุทธโยธิน ประธานอนุกรรมการรณรงค์เพิ่มผู้บริจาคโลหิต นายชนินทร์ ว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน และนายธรรมรัตน์โชควัฒนา กรรมการบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน ร่วมแถลงข่าว ณ ห้องจุมพลชั้น เก้า อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เกิดหนองสัง ข่าว